วันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีจะพามาทำความรู้จักกับเกาะจิก เกาะจิกอยู่ในพื้นที่ตำบลบางชัน อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี เป็นเกาะที่มีความสมบูรณ์ทางธรรมชาติอีกหนึ่งแห่งในจังหวัดจันทบุรี องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของผู้คนบนเกาะ ได้ทำโครงการจัดหาพลังงานทดแทน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน ติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าด้วยเซลล์แสงอาทิตย์ในปีงบประมาณ 2557 เรียกได้ว่าทั้งเกาะใช้พลังงานสะอาดเกือบ 100%
มีบ้านอยู่ประมาณ120 หลังคาเรือน ตอนนี้ก็ใช้เป็นพลังงานโซลาร์เซลล์ ชาร์จเข้าแบตไว้เอาแนนแบตออกมาใช้ให้ชาวบ้านใช้อีกต่อหนึ่ง ถ้าไม่มีนายก โจ้หรือธนพลกิจการก็เกาะจิกก็คงจะลำบากกว่านี้เยอะ เพราะส่วนมาก ไม่ว่าจะเป็นสะพานท่าเทียบเรือหรือว่า โซลาร์เซลล์ไฟฟ้านี่นายกจากอบจช่วยทั้งนั้นเลยครับ ก็ถ้าว่าเป็นนักท่องเที่ยวก็ ถ้าว่าคนไหนรักธรรมชาติต้องการอากาศที่บริสุทธิ์จริงๆก็ เชิญมาเที่ยวเกาะจิกอาหารสดๆจับขึ้นจากทะเลใหม่ๆเลย เกาะจิกดีต้อนรับทุกท่านครับที่จะมาท่องเที่ยวเกาะจิก